สวัสดีค่ะ มาพบกับ ฟอร์ดแจกแหลก by KuJune อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามี Ford Ranger รุ่น Cab XL Plus นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ จำหน่ายอยู่ที่ราคา 663,000 บาท โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาดูชุดแต่งค่ะว่าเราจัดชุดแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้าง ชุดนี้เป็นชุด F150 นะคะ กระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์ จุดเด่นของ F150 ตัวนี้ก็จะมีไฟรูปตัว C นะคะ อยู่ด้านหน้า ทั้งสองด้านเลย ตัวนี้เราติดไฟมาสแตงให้ลูกค้าด้วยนะคะ มีไฟ LED ตรงกลาง กับตรงกระจัง 3 จุดนะคะ แล้วก็ FORD Ford ตัวนี้รถสีดำลูกค้าเลือกเป็นสี ดำตัดสีแดงนะคะ คอนโซลด้านล่างตัว F150 เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ด้านล่างดู กันชนเราถอดอันเก่าออกแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติม ให้นะคะ ตัวนี้สกู๊ปบนฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าเลือกทรงเตี้ยเป็นสีดำเงากับตัวรถ แล้วก็มีดำด้านตัดตรงกลาง พร้อม คำว่า Ranger นะคะ ลูกค้าเลือกเป็น ลายกราฟิกสีแดงนะคะ ตัวนี้เราติดไฟมาสแตงไม่ว่าจะเป็นเวลา เลี้ยววงแหวนนะคะ หรือไฟ daytime นะคะ พร้อมกับครอบไฟหน้าให้ด้วย ตัวนี้สวยงามจริงๆเลย ทำให้เกิดความปลอดภัยด้วย ความสว่างด้วย ก็สัญลักษณ์ก็คือมีไฟรูปตัว C แล้วไฟด้านล่างก็คือไฟตัดหมอกเราติดตั้งเพิ่มเติมให้เดิมๆมากับตัวรถนี้ไม่มีนะคะ มาดูต่อที่ซุ้มล้อ F150 ตัวนี้เรา มากับชุด F150 เลยไม่มีหมุดนะคะ แล้วก็ยางเป็นยาง All Terrain นะคะ เป็นยาง Maxxis 700 เป็นลายดอกไม้ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ค่ะ ว่าชอบแบบไหน มาดูลายกราฟิกนะคะ ข้างตัวรถลูกค้าก็เลือกได้เช่นเดียวกัน อยากได้เป็นชื่อของตัวเองหรือคำว่า Ranger ก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะ ตัวนี้เราติดเบ้ามือเปิดให้ด้วยกันสาดทั้งหมด 4 ชิ้น พร้อมราวหลังคาด้านบนลูกค้าเลือกเป็นสีดำ เพราะจะแต่งสไตล์ดุๆนะคะ Roll bar ตัวนี้เป็นของ Hagen นะคะ พร้อมกับ มีลายกราฟิกคำว่า 4x4 ด้านหลังเพื่อความกิ๊บเก๋ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แข็งแรงทนทานจริงๆค่ะ roll bar นี้สามารถใช้งานได้จริง เวลาเราขนของหรืออะไรก็สามารถเอาเชือกผูกได้นะคะ มาต่อด้านท้ายก็จะมี ไฟ ครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มมิติให้ตัวรถ แล้วก็มือจับเป็นรูปดาบ แล้วลายกราฟิกคำว่า Ranger เป็นอักษรสีเทานะคะ แล้วก็มีลายล้อ เหยียบที่พื้น ตัวนี้เป็นสีแดงลูกค้าสามารถเลือกได้ ชอบแบบไหนก็แจ้งมาค่ะ รอบตัวรถกันเห็นแล้วถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายด้านหลังก็เป็น ของ ฮาเก้นเหมือนกันนะคะ มีห่วงโอเมก้าทั้ง2ห่วงสีแดงให้ด้วย มาดูรอบคันกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เบอร์ครูจูนอยู่ด้านล่างนี้เลย 08-8503-8507 หรือแอด ID LINE มาได้ค่ะ ฟอร์ดปทุมค่ะ FORD Ford ปทุม PATHUM ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ